ความคืบหน้าของกิจกรรมทำดีถวาย หนึ่งร้อย วัน แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน ซึ่งเข้าสู่วันที่ สาม ในการดำเนินงานอย่างเข้มข้น ในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะสำหรับการขับเคลื่อนกิจกรรมในวันนี้นะคะ นายปกรณ์พึ่งเนตร บรรณาธิการบริหารเนชั่นทีวี เนชั่นออนไลน์ และบรรณาธิการศูนย์ข่าวภาคใต้ สำนักข่าวอิสรา ได้มอบหมายให้นายมูฮัมหมัดรุดลัน มะเซะนะคะ ฝ่ายอำนวยการความสะดวก สมาคมสื่อมวลชนเป็นแกนนำหลักในการดำเนินการภารกิจภาคสนามค่ะ ความพิเศษของภารกิจในวันที่ สาม ก็คือการผนึกกำลังร่วมกันกับเยาวชนกลุ่มคนรุ่นใหม่ สมาชิกกลุ่มคนรักบ้านเกิดบูเกโตบีแดนะคะ หรือว่าหินล้านงาม ในการลงพื้นที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแก่งนางรำ โดยมีการถางป่าและนำไม้ที่บดบังทิวทัศน์ออกไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และที่สำคัญคือการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะ